สำหรับประวัติของเจ้าแสนกลนะครับที่ชนะ เจ็ดสิบล้านนะครับใครอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันครับ ก็สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครูบ้านนอกฟาร์มในสวน Channel นะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับผ่านไปนะครับก็คือมีศึกประวัติศาสตร์นะครับ ของนะครับวงการไก่นักกีฬาของเรานะครับ ซึ่งมีการชิงชนะเลิศนะครับเป็นเงินเดิมพันสูงนะครับในประวัติศาสตร์ ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็การกีฬานะครับมันก็ต้องมีแพ้นะครับมีชนะนะครับ หรือบางครั้งนะครับก็อาจจะมีเสมอกันบ้างนะครับแต่ถ้าใครแพ้นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ ถ้าใครชนะนะครับเราก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกๆท่านนะครับในวงการไก่นักกีฬาของเรานะครับ ซึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับประวัติของ เจ้าแสนกลนะครับที่เพิ่งชนะนะครับ นะ ในศึกนะครับประวัติศาสตร์นะชิงเงินรางวัลนะครับมากกว่านะครับเจ็ดสิบ ล้านนะครับนะเจ็ดสิบล้านเลยนะ ซึ่งเป็น คู่แข่งขันนะครับที่ ทุกคนนะครับนะในวงการติดตามนะครับกันมาตั้งแต่นะครับเริ่มมีการ เปรียบนะครับจนมาถึงการแข่งขันนะครับก็ได้ สรุปนะครับการแข่งขันนะครับลงก็คือทีมนะครับหรือ ฝ่าย นะครับของมีสุวรรณนะครับสมีสุวรรณก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับนะก็คือเจ้าแสนกลนั่นเองนะ ซึ่งนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าประวัติของเจ้าแสนกลนั้นเป็นลูกของใครนะครับนะพ่อเป็นใครนะครับแม่เป็นไก่ตัวไหนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้สืบเสาะนะครับนะหาพ่อนะแล้วก็แม่นะมาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ตามหานะครับนะ ได้ไป มีนะครับไก่ที่มีชื่อเสียงแบบเนี้ย ไว้ใน ฟาร์มนะครับเพื่อเป็นการเพาะลูกนะครับไว้ที่จะใช้ในการแข่งขันต่อไปนะครับก็เราไปดูกันเลยครับว่าพ่อของเจ้าแสนกลนั้นคือใครและแม่ของเจ้าแสนกลนั้นเป็นไก่ตัวไหน นะครับ ซึ่งพ่อนะครับก็เป็นเยียบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเยียบุรีรัมย์นี้ก็เป็นลูกนะครับของเจ้ามหานครนะ ส่วนแม่ของเจ้าแสนกลนะครับ ก็จะเป็นน้องเจ้าปืนกลนะครับ คู่เกิดเจ้าสิบแสนนะครับของฟาร์มโชคดาราฉายนะครับ ซึ่งเป็นลูกพ่อนะครับของฟาร์มโชคดาราฉาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ ถ้าใครที่ติดตามนะครับ ค่ายนะครับ โชคดาราฉายก็สามารถที่จะสอบถามเข้าไปได้นะครับ พ่อนะครับเจ้าแสนกลเป็นนะเจ้าเยียบุรีรัมย์นะครับซึ่งเยียบุรีรัมย์เป็นลูกของมหานครนั่นเองนะครับซึ่งแม่นะครับของเจ้าแสนกลก็คือเป็นน้องของเจ้าปืนกลนะครับคู่เกิดเจ้าสิบแสนนั่นเองนะครับของโชคดาราฉายนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับว่าใครต้องการอยากได้นะครับ สายพันธุ์นะครับไปไว้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปก็สามารถที่ติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มทางโชคดาราฉายนะครับนะหรือทางสอมีสุวรรณนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับ ประวัตินะครับของเจ้าแสนกลในวันนี้ผมก็ได้พูดคุยนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังนะครับก็น่าจะมีประโยชน์นะครับกับพี่ๆที่ตามหาสายพันธุ์นะครับดีๆนะครับเข้ามาในฟาร์มของพี่ๆนะครับก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ